สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ workpoint today นะคะ วันนี้นะคะ workpoint today อยู่กับน้องๆจาก four EVE ค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ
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 ต้อนรับน้องๆอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เราแบบเพิ่งสดๆร้อนๆนะตัวยังอุ่นกันอยู่เลย
ใช่
<laughs> เพราะว่าเราเพิ่งจะเปิดตัวซิงเกิลแรกล่าสุดอย่างเป็นทางการนะคะเมื่อสักครู่นี้น้องๆก็ได้ขึ้นไปโชว์บนเวทีด้วยนะคะ แล้วก็พอลงจากเวทีปุ๊บก็เข้ารายการเราเลยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าทีละคนเลยนะคะอ่ะเริ่มจากตาออมก็ได้
ได้ค่ะ โอเค นี่ค่ะ สวัสดีค่ะตออม 4EVE ค่ะ
อ่ะกล้องนี้
นี่
ถัดไปเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะอาอายค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ My โฟร์ อีฟ ค่ะ
เย้ไม้ค่ะ
สวัสดีค่ะฮาน่า โฟร์อีฟ ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะโจลิน
มาแล้วมาแล้ว
โฟร์อีฟ ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ พัน โฟร์อีฟ ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะฝ้าย โฟร์อีฟ ค่ะ
เย้ ทีมงานตั้งให้พี่เป็นกอย่าค่ะ โฟร์ เค ค่ะ โฟร์ เค แบบคมชัด
ได้ สมาชิกคนที่แปดค่ะ
มาชิคนที่แปดอ่ะเมื่อกี้นี้นะคะ
เอ้ย
อยู่บนเวทีกันไปเรียบร้อยเนาะน้องๆก็เพิ่งจะปล่อย เอ็ม วี ล่าสุดก็คือเพลง
อู้ลาลา
อูลาล่า
เย่ตอนนี้ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วยอดวิว
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เกือบเกือบ สองหมื่น วิวแล้วนะคะ ปล่อยไปแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะคะ เชื่อว่าใครที่เป็นแฟนคลับ 4EVE เนาะตอนนี้ก็ดูกันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราดูกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ให้ทีมงานเปิดสั้นๆค่ะ เป็นมิวสิกวิดีโอของน้องๆนะคะ เพลง Oohlala ค่ะ
Let's go.
นี่
มีถ่าย reaction เราอีกรอบเลย
cover ตัวเองได้นะทุกคน อ่ะ cover ตัวเองเร็ว cover ตัวเอง
อูลาลาอูลาลาเฮ้
อ๋อ
You look look at me เพราะฉันน่ารัก I say you look at me just like that
ตึงตึง
You shake it like a bomb
สวยอ่ะ
มา I do it เอาล่ะเธอชอบกันใช่ไหม
ใช่ชม
อ่า
เอ ลมพัดไปหนึ่
ลมพัดหนึ่ง
พอให้ดูแค่นี้พอ
งอ้าว
<laughs> ยังไม่ครบทุกคนเลยนะคะ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะดูตัวเต็มนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูได้ตอนนี้แล้วที่เอ่อ channel YouTube ของ 4EVE นะคะ แล้วก็ไปช่วยกันคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องๆได้ ทุกคนเป็นไงบ้าง
ได้ค่ะ
เห็นมิวสิกวิดีโอของตัวเองครั้งแรกชอบไหม
ชอบค่ะ
ก็ชอบค่ะ
ชอบค่ะ มันเฟี้ยวมากเลยพี่
ชอบแต่ละฉากของแต่ละคนมาก
ตกหลุมรักตัวเองเป็นร้อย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 
ใช
อืม
่
เดี๋ยวให้น้องๆช่วยกันอธิบายคอนเซปต์หน่อยว่าจริงๆเพลงนี้เนี่ยก็จะเห็นเนาะว่ามีดวงตาข้างหลัง จริงๆแล้วคอนเซปต์ของเพลงคืออะไรคะ
ใช่ค่ะ
ๆ อืม
อ๋อ ก็คือเอ่อคอนเซ็ปต์ของเพลงเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เขาเรียกว่าไงอะดวงตา เพราะมันเหมือนกับว่าอ่ะ
เป็น eye symbolic
หน้าตา
เออใช่เป็นแบบ
ใช่ เออ ก็โดยที่แต่ละคนนะคะ ก็จะแบบมีดวงตาที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวเองด้วยไม่เหมือนกัน
แต่ละคนใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
เพราะว่า character พวกเราเองก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
กัน
อืม
ซึ่งก็คือว่าถ้าใครที่ได้ดูนะคะ ก็จะถูกพวกเราเนี่ยดึงดูดเข้าไปในเจ็ดดินแดนที่แตกต่างกันค่ะ
อ่
เย
เย้ ซึ่งดิน้แดนแต่ละคนนะคะ
า
ก็จะบ่งบอกถึง character ของตัวเองด้วย
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวให้แต่ละคนเล่าดีกว่าว่า character ของตัวเองเนี่ยดวงตาคืออะไรและดินแดนที่ตัวเองอยู่เนี่ยคือดินแดนอะไร
อ่า ได้เลยค่ะ
อ่ะเริ่มจากไมค์ละกันเนาะ
ได้ฮะ อ๋อได้ค่ะ ก็ในตาของไม้นะคะ มันจะเป็นรูปดวงตาแล้วก็ข้างในเป็นพระจันทร์เสี้ยวค่ะ
อ่า
ซึ่งมันก็สื่อถึง character ของผู้หญิงที่สุขุมลึกลับซับซ้อนค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นน้ำเย็นๆใส่มากกว่าใช่ประมาณนั้นค่ะ
น้ำนิ่งน้ำนิ่งไหลลึก
ใช่
น้ำนิ่งไหลลึก
นึกถึงคนแจวแจวมาแจว
จอมจุดเอาไว้แล้วแหละ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยอยู่ 4EVE ได้เลย
อยู่คุยได้เลยค่ะพี่
จริง
อ่ะไมค์ไปแล้วค่ะถัดไปอาไออาไอเป็นดวงตาแบบไหนเอ่ย
ของหนูเป็นดวงตาวงแหวนค่ะ ก็จะแบบเป็นวง วงวง
เอาอีกแล้ว
มา อีกแล้ววงนี้อีกแล้ว
วันนี้อีกแล้ว
ค่ะก็เหมือนกับว่าจะเป็นมนต์สะกดส่วนฉากของหนูก็จะเป็นอยู่ในทะเลทรายค่ะ แล้วก็เป็นทะเลทรายสีแดงด้วย แล้วก็จะมีเต็มไปด้วย
ใช
กุหลาบแล้วก็สอนรักค่ะใช่เป็นธนู
่ อื ม
ค่ะ สื่อถึงอะไรคะฉากของน้องอาอาย
โหสื่อถึงอะไร
ก็แบบต้องมนต์อะไรอย่างงี้
ต้อง
ใช่มัน
ป่ะ
มน
จะแบบเหมือนกับว่าโดนดูดเข้าไปแบบต้องมนต์มารักฉันสิอะไรอย่างงี้
อ่
อ่าใช
ยิงธนูใส่
า
เอ่อ
โอเคอ่ะของตาออมล่ะคะตาออม
ค่ะก็ของหนู
fierce มาก
จะเป็นดวงตาซ้อนกันสองดวงค่ะก็เหมือนให้ character ผู้หญิงที่แบบว่า เป็นตัวของตัวเองแบบมากๆแบบมากมากแล้วก็
อืม
เหมือนไม่กลัวใครแล้วก็เหมือนมีสายตาที่แบบ
เป็นตัวทำลายล้าง
ทำลายล้างทำลายทุกอย่างแล้วก็แผ่นดินถล่มลงมาอะไรอย่างงี้
อ่า
ใช่
อือ
ค่ะ
ค่ะ
หือฟังดูแล้วก็ <laughs> แอบกลัวไหนให้ตาออมส่งสายตาทำลายล้างให้กล้องหน่อยค่ะ
กล้องแคป
อืม
เอ้ย เออ
<laughs> ทำลายล้างมาก
ออม
<laughs> พอแล้ว <laughs> ไม่ห้ามก็ไม่หยุดอ่ะโอเคถัดไปฝ้ายฝ้ายเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็ดวงตาของหนูจะเป็นรูปเพชรอยู่ตรงกลางค่ะก็สื่อถึงความแข็งแรงค่ะใช่แล้วก็ในฉากหนูก็จะเป็นประมาณแบบเท่ๆในแบบ
อืม
cyberpunk อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
อ่า ได้เห็นฝ้ายแบบขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยเนาะ
ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์
ในมิวสิกวิดีโอ
บิดสอง
ค่ะ
บิดบิดสอง
มือ
เอ้ยทุกคนจะแซวดิคือหนูขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นพี่นั่นแหละก็แบบ
มือ
แต่ถ้าได้
อ่าได้ได้ถูกต้องฮะ
เอ อฟิลได้
อ่าพันราคาพันเป็นยังไงเอ่ยดวงตาอะไรอยู่ในดินแดนอะไรคะ
ก็ของ ของพันนะคะจะเป็นตาแล้วก็มีเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ซึ่งมันจะแสดงถึงเอ่อผู้หญิงที่มีความเขาเรียกว่าไงน่าค้นหาแบบว่ามองตาแล้วรู้สึกแบบอยากจะค้นหาคนนี้จังเลยอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็ในฉากของพันจะเป็น เอ่อเปรียบเหมือนจิ้งจอกหิมะที่แบบว่า
อ่า
ดูเขาเรียกว่าไงอะนิ่งๆสง่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้าเล่ห์ค่ะ
เจ้าเลย
ฝ้าย
อย่าแกล้งเพื่อน
แกล้งเพื่อน
โจลินล่ะคะโจลินเป็นดวงตาแบบไหนเอ่ย
ค่ะของโจก็จะเป็นตานะคะแล้วก็มีหัวใจอยู่
อ่า
ตรงดวงตาค่ะใช่ก็แสดงให้เห็นแบบว่าถ้าใครมองเข้ามาในตาคู่นี้เนี่ยก็จะต้องตกหลุมรักแน่นอนค่ะ
เอ้
แน่
เฮ้ย
ย
นั่นน่ะใช่
แล้ว
จริงเปล่
ค่ะ
ของโจลินเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนอียิปต์อียิปต์ไหมเท่าที่พี่
า
อ๋อใช่คือในฉากของโจจะเป็นแบบทะเลทรายค่ะแล้วก็จะมีเล่นกับน้องแมงป่องบ้างอะไรเงี้
ดูเนาะ
น้องแมงปอง
ยแบบว่า น้องแมงป่อง
น้อง
ต้องตั้งชื่อให้น้องด้วยเหรอ ใช่เล่นกับน้องแมงป่องก็แบบว่าถ้าไม่รักฉันฉันจะเอาแมงป่องไปต่อยเธอนะอะไรประมาณนี้
แรงดูกลัวแล้วโอเคถัดไปแฮนนาค่ะแฮนนาเป็นดวงตาแบบไหนคะ
แรงนะเนี่ย
ก็ดวงตาของแฮนนาก็จะเป็นเหมือนพระอาทิตย์ค่ะ ก็เหมือนเวลาเราแบบตื่นเช้ามาเราเห็นพระอาทิตย์แล้วเราแบบรู้สึก fresh รู้สึกแบบสดชื่นค่ะ
อย่าบังเพื่อน
ก็ประมาณนี้ค่ะของหนู แบบดูแล้วแบบเอ้ยสดใสสดชื่นใช่
สดใส
ฉากหนูก็จะเป็นแบบทุ่งลาเวนเดอร์ทุ่งดอกไม้
เป็น morning ไง
อืม
ใช่ Good morning sunshine happy birthday to you
<laughs> คืออะไร ดูแบบอะไรนะที่หนูพูดบนเวทีดูแล้วมันไงนะคะ
ดูแล happy ค่ะ
เออ ทุกคนซ้อมกันหนักขนาดไหนกว่าที่เราจะได้แบบเปิดซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองเต็มที่ เพราะว่าท่าแต่ละท่านะคะ ถ้าหากว่าไปดูเนี่ย คือทุก detail จริงๆ แล้วก็ลายเขาเป๊ะมาก เดี๋ยวจะให้เต้นตรงนี้เลย
โอ้
ซ้อมกันหนักขนาดไหนคะน้อง
ก็จริงๆด้วยระยะเวลาที่ตั้งแต่วันที่เราประกาศว่าแบบเจ็ดคนนี้คือ 4EVE อะไรเงี้ยมันแค่ สาม เดือนเนาะใช่แล้วเราก็เลยเหมือนเวลามันก็น้อยแล้วเราก็ต้องซ้อมให้มันหนักขึ้นให้มันเป๊ะขึ้น คือพวกเราก็ทุ่มเทกันมากๆเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมๆอืม
ก็ค่อนข้างที่จะหนักค่ะ
ใช่ค่ะ
เล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ วันที่ถ่ายมิวสิกวิดีโอเราใช้เวลาทั้งหมดทั้งสิ้นเลย กี่วัน
โอ้
หลายวันเลยใช่ไหม
จริงๆสองวันค่ะ
ใช่
สองวันเต็มเต็ม
เลยค่ะ
เกินสองวันกว่าด้วย
สองวันกว่า
สองวันกว่า
ใช่คือทำคือทำงานแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เออใช่
อืม
ใช่แต่ว่าก็มีวัน block shot อีกวันหนึ่งด้วย
อืมก็ทำงานหนักกันเนาะ
หนัก
มากๆเลย
หนักมากๆเลย
ทุกคนทำหนักทุกส่วนเลยพี่
ใช่
จริงจังกับโปรเจกต์นี้มาก
ใช่
เพราะว่าแบบถ้าเราดูมิวสิกวิดีโอก็จะเห็นว่าแบบอ่ะ production ดี อันนี้ดูจากที่คนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ production ดี sound ดี ท่อนเพลงแบ่งกันร้องดี ชุดดี ตัดต่อดี มุมกล้องดี นักร้องดี
โอ้
เฮ้ย อันนี้คือไม่ได้อวยนะคะคุณผู้ชมเข้าไปดูกันจริง ๆ ได้ นี่คือความภาคภูมิใจของวงการเกิร์ลกรุ๊ปไทยมาก เป็นกำลังใจให้น้องๆมาตั้งแต่วันแรกที่น้องมารายการนี้นะคะ โอเค ทีนี้อยากจะให้น้องๆสอนเต้นหน่อยดีกว่าสำหรับท่า Ohhlala Ohhlala
เออ
นี่เลยพื้นที่เยอะ
เชิญ
เอาไปอีกแล้วเหรอ
ใช่ โยนตำแหน่ง
อยู่ตรงนี้พอดี
ได้ได้
เป็น position
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาท่อนแบบ เอาท่อนแบบ Ohhlala ลาลาก็พอง่ายๆเพราะเต้นไม่ได้
แอบแอบเห็นฝ้ายสอนพี่อยู่
ใช่
ก็ยังไม่ได้อยู่ดีอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยช่วยสอนไปด้วยกัน
ได้
เพื่อนๆช่วยร้องก็ได้อ่ะไม่ต้องนั่ง วิธีการคือ
ตอนแรกฮะตัดฉากฮะเอาซ้ายทับขวาครับพี่ ได้ฮะ
มาถึงก็ผิด
มันจะว่าอู
อู
ลา
ลา
ใช่หักข้อมือฮะ อูลาลานกลับมาที่เดิม แล้วก็ล้านตรงหู แล้วก็
ลัน
ลา
ลา
ใช่
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวทำพร้อมกันนะคะ คุณผู้ชมลองฝึกซ้อมไปพร้อมกันได้ ถ้าพร้อมแล้วไป
อูลาลาลา
โอ้ย
ลองให้พร้อมกันก่อนนะทุกคนนะ
ช้าๆกันนี้เพิ่งสอนนะใจเย็น
ช้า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 
น้องๆนั่งเต้นได้ป่ะนั่งเต้นท่อนฮุกได้ป่ะอ่าอ่าโอเค
ได้
เดี๋ยวให้น้องๆเต้นเต้นแบบท่อนฮุกให้ดูทีหนึ่ง
ได้ค่ะ
อ่าโอเค
กลัวแขนฟาดอะ
ไปเลยถ้าพร้อมแล้วไปเลย
เจ็ด
seven eight
Hey boy
You are my fire
Hey boy
อย่าทำเป็นเขินเลย
Hey boy
ลองคิดให้เกินเลย Ooh la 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 You are my fire อย่าทำเป็นเขินเลย ลองคิดให้เกินเลย Ooh la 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 la
เอ๊ เพลงนี้เนี่ยจริงๆความหมายของมันมันเป็นผู้หญิงแบบไหนและต้องการจะสื่ออะไรคะสำหรับเพลงนี้
ออมเลยค่ะ
ก็ เป็นผู้หญิงที่ แบบว่าเหมือน
มั่นใจ
เขารู้รู้อะว่าคนเนี้ยชอบเราหรือว่าแบบ <laughs> มีคนที่แบบ
หลงตัวเองหรือเปล่า
ชอบอะไรอย่างงี้เหมือนพี่ๆในสตูที่แบบชอบเราอะไรอย่างงี้ เราก็จะแบบว่าเนี่ยทำเป็นเขินเลยเข้ามาหาฉันสิอะไรอย่างงี้นั่นแหละประมาณนั้น
แล้วคำท่อนว่าแบบ Ooh la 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 นี่คือเราต้องการจะสื่ออะไรคะ
อ่ามันเป็นเหมือนเป็นเป็นคำที่แบบวู้เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเออลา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 
แบบแก้เขิน
อะไรอย่างงี้
อ่าโอเค แต่จริงๆต้องบอกว่าติดหูเนาะ
ใช่ค่ะ
จริงๆ พวกเราพวกเราค่อนข้างจะชอบความหมายเพลงด้วยค่ะ ตัวเพลงก็ชอบอยู่แล้ว และยิ่งความหมายในแบบเวอร์ชันใหม่ที่พี่แต๊ดพี่กรมแบบทำของพี่พี่ดีเฟรชเมนนะคะ มาทำในเวอร์ชันไทยแล้วเราก็ยิ่งชอบ เพราะเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างใหม่ค่ะในการนำเสนอมุมของแบบผู้หญิงสักคนที่อย่างที่อ้อมบอกค่ะ รู้ว่าเออมีใครสักคนสนใจเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ส่วนตัวเองเรามองว่ามันสามารถตีความได้เหมือนกันว่า ถ้าเรามี เป้าหมายอะไรหรือว่าเรามีสิ่งที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การอยู่ยืนมองอยู่เฉยๆมันไม่ได้มันมาหรอกค่ะ เราก็ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อมันเหมือนกัน
อ่า
ใช่ ก็สามารถใช้เป็นเทคนิคได้ค่ะ ถ้าสมมติเรามีคนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่เราไม่กล้าบอกเขา
เอ๊ะ
เราก็แบบ อู้ลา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 อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยศัพท์ใหม่
เธอพูดอะไรอ่ะ
เออ
ศัพท์ใหม่
สมมติแบบเดินมา
ออมออมออม ขอให้ได้พูดแป๊บนึง
อ๋อขอโทษ
มันเหมือนมีครั้งหนึ่งที่แบบว่าพูดแบบ Ooh la la อะไรประมาณนี้
เออ
ใช่
อ่า
ใช่ต่อไปมันอาจจะมีคำว่า อู้ลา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 
ได้ได้ได้เออเนาะน่ารักอ่ะ เราเห็นแบบเพลงแรกไปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเป็นเพลงแบบแนวน่ารักน่ารักสดใสแอบ fierce เล็กน้อย จะมีโอกาสได้เห็นเพลงช้าของน้องๆบ้างไหมเอ่ย
อุ้ย
ใช่
ยังไงยังไงยังไงมีใครแบบแอบกระซิบได้ไหม
ไม่คือตอนนี้เพลงแบบเพลงของเราอะที่มันเป็นคลังอะคือมีอยู่เยอะมากค่ะทุกคนก็ต้องรอลุ้นเอา
ใช่ค่ะ
spoil เขาอีกแล้
นะคะ เอ้ย
ว
ไม่แค่บอกว่าเรามีเพลงแบบอยู่เยอะแล้ว
อ่าโอเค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 
จริงๆแล้วก็ก็ยังไม่รู้ค่ะว่าว่าในอนาคตเราจะได้
อืม
หยิบเพลงไหนมาทำมากกว่า
ใช่ใช่ใช่ยังไม่รู้
แต่ก็นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกพวกเราก็อยากอยากร้องเพลงช้ากันบ้างแหละเนาะมันก็เป็นอีก mood หนึ่งดีก็รอดูในอนาคตแล้วกันค่ะว่า 4EVE จะเป็นยังไง
ก็ถ้าทุกคนอยากฟังเพลงต่อไปนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพลงปัจจุบัน นะคะทุกคน
หน้าที่เขาไง
ช่วยปั่นวิวกันก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
หน้าที่เขาอ่านไหนๆโจลินพูดแล้วเข้าเลยเราสามารถจะดู
อ่าโจ
เอ็ม วี ได้ที่ไหน แล้วก็ตอนนี้ดาวน์โหลดเป็น audio ได้ที่ไหนแล้ว
อ๋อก็
สคริปต์แม่นยิ่งกว่าอะไร
ตอนนี้นะคะทุกคนเพลงปล่อยแล้วนะคะ ทางช่อง YouTube 4EVE นะคะ เข้าไปดูนะคะ พิมพ์
อู้ลาลา
Oohlala 4EVE นะคะ ทุกคนเข้าไปดูได้เลยค่ะ
ยา
แล้วก็ปล่อย audio แล้วนะคะ ทาง iTunes JOOX Spotify แล้วก็
Apple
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 Music
Music
Music นะคะ ทุกคนสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะ
ยา
เย
เย้้ วันนี้เป็นวันเปิดตัววันแรกเป็นการขึ้น stage แบบ
ใช่ค่ะ
performance show ครั้งแรกเนาะ
ใช่
แฟนๆ ก็มาให้กำลังใจกัน แล้วก็พอเราปล่อยเพลงออกไปเนี่ย ก็ทุกคนเข้ามาช่วยกันปั่นวิว เพื่อให้แบบ 4EVE ดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆ น้องๆ มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่คอย support เรามาตั้งแต่สมัยเรายังเป็นเด็กฝึกอยู่จนถึงวันนี้แบบ
โห
อ๋อ
ปล่อยเพลงออกมาเรียบร้อยแล้วอ่ะให้ทีละคนเลย อันนี้อ่ะเริ่มจากแฮนนาแล้วกัน
ค่ะก็ขอบคุณทั้งแฟนคลับตั้งแต่เราแบบยังเป็น trainee อยู่ในรายการ Girl Group นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ยังคอย support พวกเรา แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณแฟนคลับทุกคน โลกใบนี้ ทุกคนในโลกใบนี้ ที่ดู 4EVE แล้วก็คอยสนับสนุนพวกเรา แล้วก็เราก็หวังว่าเพลงที่เราปล่อยไปในวันนี้จะทำให้ทุกคนนั้น
ประทับใจ
ประทับใจค่ะ
มีแฟนกระซิบด้วย
อ่ะโจลินโจลิน ทุกคนมีแฟนคลับเป็นของตัวเองนะคะ
ก็
บอกเลยอืม
ฮาน่าพูดไปหมดแล้ว ก็คือ
ขอบคุณแฟนคลับเราคนที่คอย support เรา
ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่ทำให้แบบพวกเรามาอยู่ตรงนี้เนาะคือเราแบบมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ถ้าแบบขาดทุกคนไปนะคะ ก็ขอบคุณรายการของเราที่ผ่านๆมาด้วย ก็รายการ Group Star นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ คอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอบคุณโลกใบนี้เหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวให้อีกสักคนหนึ่งแล้วกันอีกสักคนหนึ่งเป็นตัวแทนขอบคุณแทนเพื่อนๆเลยจะได้ไม่เสียเวลา
พันไหมพัน
อ่าโอเคค่ะ
พันเลยพันเลย
ก็แหมสองคนนี้ขอบคุณไปซะเยอะเลย <laughs> พันนะค่ะ แบบแบบแบบ
แบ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 
มันเริ่มดึกแล้วมันเริ่มดึก
ตื่นก่อนตื่นก่อน
เริ่มดึกแล้ว
แล้ว
วันนี้น้องเหนื่อยกันมาทั้งวัน
เออ
พันก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยขอบคุณทุกคนที่มาดูไม่ว่าจะเอ่อดูสดเมื่อกี้เลย แล้วก็ให้กำลังใจเชียร์อยู่ที่บ้านนะคะ ขอบคุณ แหมสองคนนี้ก็พูดขอบคุณไปหมดแล้วอะ
นี่พันก็พูดนี่ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจักรวาล
อนาคต
จักรวาล
จักรวาลนี้จักรวาลนี้
อนาคตเราจะยังไงบ้างอนาคตเราก็ได้
ก็ขอบคุณทั้งจักรวาลนี้เลย <laughs> แล้วก็พวกเรานะคะก็จะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง แล้วก็จะทำผลงานออกมาให้เต็มที่ในทุกๆชิ้นเลยครับ
เย้
ก็ถ้ารักพวกเราก็ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะคะ
เย
อย่าเพิ่งทิ้งกันนะ
้
Love you
Love you อ่ะ
Love you
น้องๆยังไม่เห็นตัวเองใช่ไหมตอน performance show
ยังอุ้ยดูได้เหรอคะ
อยากเห็นไหม
อยาก
อ่าโอเค เดี๋ยวให้ทีมงานเปิดให้ดูหน่อยว่าตอน
โอเคละ
performance show เป็นยังไงค่ะ
ไม่อยู่กล้องแล้วตอนนี้
อุ๊ยอะเราจะชนกัน
ใช่ใช่
วู้
อุ้ย เฮ้ยไม่ เอ้ยไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็น
โอ้โห กระโดดเข้ามา
ตกใจตกใจพี่ยอม
อ๋อ
ให้ดูเท่านี้ <laughs> เดี๋ยวไปดูตัวเต็มน่าจะแบบมีลงใน
อ๋อตื่นเต้นอ่ะ
YouTube เนาะโอเค ทิ้งท้ายนะคะคุณผู้ชมใครอยากจะดูตัวเต็มดูมิวสิกวิดีโอสามารถที่จะดูได้ที่ไหนคะโจลิน
ขายของ
ได้ที่ ช่อง YouTube โฟร์อีฟ นะคะทุกคนพิมพ์เข้าไปนะคะ โฟร์อีฟ Oohlala ค่
อย่
เย
ะ
า
้ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ เชื่อว่าเพลงต่อๆไปของน้องๆเนาะก็จะมีโอกาสได้ฟังกันเพราะว่า
ค่ะ
น้องๆร้องเพลงช้าก็เพราะมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เด็กของแบบ โฟร์อีฟ นี่คือเรา มาเป็นอย่างดีมากคัดมาเป็นอย่างดีมากอ่ะสุดท้ายอยากให้อีกสักคนนึงค่ะ กล่าว ทิ้งท้ายสำหรับแฟนๆหน่อย
อ่ะได้เอาเลยอืม
หนูเหรอ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราดีใจกันมาก ๆ ที่ทุกคนมาให้กำลังใจพวกเรานะคะ อะไรยังไงดีอะคือแบบมันปลื้มมากตื้นตันมากคือเหมือนอุ้ย
โอ้น้องจะร้องค่ะ
ไม่เป็นไรยังไม่ร้อง <laughs> ยิ่งบิวยิ่งร้อง
เออยิ่งมียิ่งลองอ่ะ
ค่ะก็แบบว่าดีใจมากๆนะคะ วันนี้เหมือนเป็นก้าวแรกของเราเลยก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกับผลงานของพวกเรา
อืม
พวกเราก็จะทำให้เต็มที่มากขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เย
ขอบคุณนะคะ
ขอบ้คุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องๆ โฟร์อีฟ มาก ๆ เลยนะคะ ที่มาพูดคุยกับ workpoint today ของเรานะคะ แล้วก็หวังว่าถ้าโอกาสหน้าน้องๆ มีผลงานอื่น ๆ เนาะก็เชิญมาที่ workpoint today ที่แรกเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องๆ
ได้เลยค่ะ
นะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามด้วยนะคะ วันนี้กอย่าแล้วก็ โฟร์อีฟ ลาไปเลยนะคะ อย่าลืมไปดู เอ็ม วี กันด้วย บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ